บแม่โอ้ย กินข้าวกับหมากแตงโม กินข้าวกับหมากแตงโมหวัดดีค่ะ6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อไปซื้อหมากแตงโมมาจาก ทบ.ลูกละ45 บาท ก็เลยมาปาดกินกับข้าว กินกับข้าวเจ้าข้าวสวยล่ะพี่น้องข้าวเย็นบ่ได้อุ่นดอกข้าวเย็น กินกับหมากแตงโมเสยเลย อิ่มอ่องป่องเลย มักกินข้าวกับหมากแตงโมกับข้าวโพดกับสับปะรดไปจั่งซั้นกับกล้วย มีกล้วยก็กินกล้วยกินข้าวกับกล้วย ตักข้าวใส่จานมาแล้วก็เอากล้วยตัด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 เป็นท่อนราดใส่หน้าแล้วก็ตักกินยำกุมๆเลย เป็นซั้นล่ะกินข้าวง่ายพี่น้อง เฒ่ามาแล้วกินข้าวง่าย บักแตงโมคือกัน ผ่าแล้วก็มีดสับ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  ใส่โปะข้าวก็ตักกินตักกินโลดบัดนี้โอ้ยมันแซ่บแรง <laughs> กินง่าย <laughs> เขาพากันอึดหลับอึดนอนเขาพากันกินกาแฟกินเครื่องดื่มกินอันนั้นอันนี้บ่กินนำเขาดอกพี่น้องเอ้ย ผู้ข้ากินอย่างหลายก็กินนั่น กล้วยกิน ผลหมากรากไม้ไปจั่งซั้นล่ะ กินคือลิงคือค่าง กินหมากไม้หมากไหล หวัดดีค่ะ5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็กดต้องอัพให้แหน่เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เพราะว่า อาหารที่บ่มีเลือดบ่มียางน่ะกินง่ายพี่น้อง มันบ่คาว ผู้ข้าบ่กินเนื้อบ่กินนั่น อันนั้น บ่กินเป็ด กินนั่น ช่วงนี้เขารณรงค์ให้กินอิหยังก็อาหารเจนี่ กินอาหารเจเนาะ กาฟงกาแฟบ่กินนำเขาดอกเครื่องดื่มต่างๆบ่กินเลยบ่แตะเลย ศีลข้อห้านี่ได้เบิดซุแนวเพราะว่า โอ้ศีลนั่นข้อห้ามีจักแนวมี บ่ดื่มน้ำเมาเนาะบ่พูดปดบ่ อิหยังต่ออิหยังแหน่โอ้ยจำบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ บ่ได้ท่องเทศน์ท่องธรรมจักเทื่อ บ่ได้เข้าวัดฟังธรรมหลาย อย่างหลายก็ไปใส่บาตรอยู่เลาะหน้าปากซอยนะพระเพิ่นเทศน์ยกมือ แล้วก็จบกันไปเลยจั่งซั้นน่ะบ่ได้เทศน์อิหยังหนักหนาดอก ยามไปหาพระหาเจ้ามาแล้ว หยาดน้ำลงดินกะบ่ได้ <laughs> เว้าอิหยังหลายคำ มีแต่สมัยแต่กี้แม่พาว่า สาธุเด้อ สาธุเด้อ แม่นางธรณีผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ ฝากของหมู่นี้ไปนำดินนำดอนนำหญ้าไปให้ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ก็ได้แต่จั่งซี้ล่ะ มีแต่ว่าแต่จั่งซี้ล่ะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก เพราะว่าพู้น คำหยาดน้ำติดไว้ฝาพู้น ติดไว้ฝาประตู <laughs> ยังท่องบ่ได้เลย <laughs> ติดไว้ฝาประตูอย่างดี มันพระเพิ่นให้คำหยาดน้ำ ยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ได้มาก็เอาไปติดไว้พู้นน่ะ ติดไว้ ยามนอนก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็หลับ ยกมือใส่หัว ไหว้มับๆ แล้วก็หลับไปเลย จั่งซี้ล่ะ บ่ได้อิหยังนักหนาดอกพี่น้องเอ้ย เทศน์บ่เก่งคือเขาเจ้า หวัดดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. อยากนอนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อยากนอน อยากนอนแล้วนี่